ฮัลโหลสวัสดีครับเอออยู่กับรายการ แม่โอเคทีวีแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม เออผมเพิ่งโหลดมาใหม่ครับ หาชื่อเอาครับเกมอะไรวะก็ไม่รู้เริ่มเกมครับ เดี๋ยวฮะ เราก็ได้ตัวแรกนี้ กดเลยครับ มันจะมี skill ให้ครับ ปืนอะไรเนี่ย มีดาบด้วยโคตรเทพ ใช้ไปเรื่อย เริ่มเล่นแล้ว ไป ก็อยู่ตรงต้นไม้แล้วก็ตัดไม้ครับ โอ้ยเสียงผมไม่ค่อยดี ไม่ดีจริงๆครับ ได้ไม้แล้วก็อันนี้เป็นเหล็กครับ iron iron ครับ iron เนี่ยไม่ใช่ครับคนละเรื่อง มีกองฐานด้วย ฐานแม่งโคตรจำเป็นอะพูดให้ ปึ๊บ ฐานอีกกองหนึ่ง ขีดถึงขีดข้างบนไหมครับเป็นแบบเออเช้ากลางคืน ผมรีบตัดไม้ครับตอนกลางคืนมีตัวอะไรเข้ามาเยอะมาก คนสอง เออก็ตัวนี้แล้วก็ เฮ้ยใกล้มืดแล้ว มืดแล้ว วางไปก่อนก็ได้ ตัดลงไปครับตัดจน ครับได้ยินเสียงราบได้ไหมครับ อันนั้นเสียงมันเจอโคตรหู โอ้โหมัน เช็คตรง อะไรว่ากับดักผมพอดี ทำแคมป์ไฟไว้ก่อนครับ มาทางนั้นทุกวัน ไหน มี skill ให้อัพอยู่ครับ ทานก่อนนะ ตัดไปเลยครับ <coughs> เหล็กจุบานพอดี ทำป้อมปืนได้ยัง ก่อน ยังไม่ได้ ขาดเหล็กแล้วก็ขาดเฟียง ระวังกับดัก ไว้ครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ หนึ่งสองสี่ อัน ทานทานทาน อ๋อ ปึ๊บปึ๊บ ขุด คำแล้ว อีเร็วอืม ตัดไม้ต่อ ขาดอะไรครับไม้อย่างเดียว ใส่ปุ๊บ หายใจไม่ค่อยออก มันมาทางไหน หาสกิลอัพก่อน ได้หนึ่งบาท โอ้ทุเรศมากได้หนึ่งบาท อืมต้นไม้ก็เกิดในบ้าน โอ้เสียงยายขายของอยู่ ใกล้เช้าแล้วครับ มันไม่มีเลยเหรอ <coughs> โอ้ย เสียงเหี่ยไปหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ จะอัพ skill อะไรดี skill ตัดไม้ดีกว่า skill นี้ก็ได้ เห็นไหมครับมันจะตัดเร็วขึ้นครับ จะมีป้อมปืนด้วยครับ มาใส่อะไรจะนักหนาโอ้ มาแล้ว กล่องกล่องพวกนี้ส่วนมากจะมีของใช้เหล็กเปิดครับ นี่ครับของเยอะมากเลย อืม ตัดไม้ครับ เออหายใจไม่ค่อยออก อืมเสียงตัวเลยครับ วางไว้หนึ่งอัน ต่อไปเราจะอัพ skill ตัดไม้ครับ โอ้ยผมเสียเลือด ไม่ตัวเหรอ ตุนทรัพยากรไว้ก่อน ตุน เออโอ้ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันไว้ทำอะไร ใส่ไปเลย ตอนนี้ของดีมากเลย เราได้เตา ต่อไปครับ นี่ครับตัดลงไปครับ รอไปครับรอรอครับ เร็วขึ้นครับ อืมแล้วก็ รอไปครับ แล้วเสียงมา แล้วก็ป้อมปืน ขาดเพียงอีกสองอันครับ โอ้โห อะไรจะเป็นไรครับ คุณเห็นไหมครับเออจะมีสี สีเหลืองนิดหน่อยครับแล้วก็สี สีนี่ครับ เออสีอะไรนะเออตอนกลางคืน มันจะ ยาวนานขึ้นครับต้อง ทำ นี่ไว้ก่อนครับ อยากผมลด รอไปครับให้มันเลือดเพิ่มครับ ตัดไม้ครับ ตัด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 แล้วก็ตัด ตัดซ้ายตัดตัดตัดขวา ตัดตัดตัด ปีศาจเห็ด ก็มา ฟันฟ้า ผมตายโชว์ความกากแค่นี้ครับ นี่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับโอ้ยเจ็บคอกูตายแล้วโอ้ย